สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เนาะทุกคนเนาะ ทุกคน สาวหล้าขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อ มื้อนี้กะเป็นวันที่ 31 เนาะทุกคนเนาะ เดือน 12 ปี 2023 มื้อนี้กะเป็นมื้อสุดท้ายของปี 2023 แล้วเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวหล้ากะสิมาเฮ็ดของอยู่ของกินอีหยังแบบนี้เนาะ เพราะว่าสาวหล้าสิพากันเคาท์ดาวน์กันเนาะทุกคนเนาะ เคาท์ดาวน์อยู่เฮือนสาวหล้าเองนี่แหละ เพราะว่าบ่ได้เข้าบ้านเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านน่ะคนเฒ่าหลาย ย้านเพิ่นเขาเจ้าลักไล่นะ เพราะสาวหล้าสิเปิดตู้เนาะทุกคนเนาะ ก็เลยพากันนัดกันน้องๆ ว่ามาเคาท์ดาวน์อยู่เฮือนสาวหล้า ก็เลยสิพากันกะเกียมของอยู่ของกิน สิเคาท์ดาวน์กันมื้อแลงเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละทุกคน กะสาวหล้าสิถ่ายบรรยากาศว่าอยู่ฝั่งลาวเขา แบบคนแบบบ้านๆ คืออย่างสาวหล้านี่นะ พากันกินเคาท์ดาวน์อันเป็นตาม่วนหรือบ่หั้นนะทุกคนเนาะ ฝากทุกคนไปติดตามนำสาวหล้ากันเด้อ ก่อนอื่นกะสิขออวยชัยให้พรทุกคนเด้อว่า ปีใหม่กะสิเข้ามาฮอดแล้วเนาะ สิ่งใดที่บ่ดีกะให้ถิ่มไปนำปีเก่าเด้อ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคน แหน่ คนน้อยกะยืนหน่อยได้ทุกคน คนน้อยสาวหล้าก็ยืนละ <laughs> ไปทุกคน ไปเบิ่งว่าเขาเจ้าสิกำลังสิเอาตู้ลงมาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามื้อแลงนี่สิพากันสิแบบบรรเลงหั้นนะ เปิดเพลงกันเนาะทุกคนเนาะ ไป นี่ทุกคน เอาพาเหรดลงมาแล้ว สิพากันยกตู้ลงมาเนาะทุกคนเนาะ เพราะมื้อแลงนี่เราสิบึ้ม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 กันมื้อแลงนี่ เตรียมตัวแล้วเนาะทุกคนเนาะ เบิดส่ำนี้แล้วบ่
ยังสองโตแล้วไว้เผา
เผาอยู่บ่ บ่ว่า เผาก็บ่ซื้อปลานิลน่ะมา โตใหญ่
ปลานิลก็โต 100,000 ปลายหามัน โตใหญ่หาได้ แสนปลายได้ ตุกก็ซื้อแสนเท่าไหร่ 170,000 บ่
โตซื้อสามสองโตน่ะ 140,000
บ่ โตใหญ่เติบได้ ตุกซื้อโตละปลาย เอ้ย โตโลปลาย โต 2 โล
สองโตเกือบ 3 โล ว่าเป็น 140,000
อยากได้ครับ
พูน พ่อใหญ่เสิร์ชนะทุกคน สาวหล้ากะสิมาเก็บไปก้อยอันนะ ก้อยปลาเนาะทุกคน นี่ก็ผักกาดสาวหล้า นี่ทุกคน ไปเก็บผักกาดนำสาวหล้า สาวหล้ากะมาเก็บผักกาดสิไปกินกับก้อยปลาเนาะทุกคนเนาะ เก็บเอาในสวนเจ้าของนี่แหละ บ่ได้ซื้อเนาะทุกคน <laughs> อยู่ในคอนเซปต์ว่าสร้างแหล่งอาหารเนาะทุกคนเนาะ กะตัวใดบ่ซื้อกะปลูกเอาคือแบบนี้แหละ อันกะผักกาดสาวหล้ากะสามารถกินได้แล้วเนาะทุกคน กะพากัน สาวหล้ากะมาเก็บอันผักกาดเพื่อสิไปปลูกเนาะทุกคนเนาะ เอ้ย ไปปลูก <laughs> เก็บเพื่อสิไปกินกับก้อยปลาเนาะทุกคน นี่ อันนี้คือปลอดสารพิษ 100% เพราะสาวหล้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ใส่พวกขี้เป็ดขี้ไก่หยังแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะทุกคน ผักกาดสาวหล้ากะสิเบิดแล้วแหละ เพราะสาวหล้าเก็บอันไปปลูกแหน่แล้วเนาะทุกคนเนาะ มันก็เหลือแบบบ่หลาย ก็สิเก็บไปกินกับลาบปลาเลยมื้อนี้ ก็ส่วนที่มันยังน้อยๆนี่ก็ปะไว้ให้มันใหญ่เนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าก็เอาตัวที่มันน้อย เอาตัวที่มันใหญ่ ตัวมันน้อยก็เก็บไว้ก่อนเนาะทุกคน นี่ก็สาวหล้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยเนาะ สาวหล้าใส่แต่พวกขี้เป็ดขี้ไก่หยังแบบนี้เนาะทุกคน ก็คือแบบปลอดสารพิษ 100% เนาะ เพราะว่าเฮาปลูกกินเองเนาะ บ่จำเป็นต้องมาใส่ปุ๋ยดอก เน้นบ่ใส่ปุ๋ยเนาะทุกคนเนาะ เพื่อสุขภาพ ได้เพื่อสุขภาพแน่นอน เพราะว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลย นี่แหละคำว่าอยู่บ้านกะ ที่ว่าอยู่ได้แน่กะ เฮาอาศัยบ่ได้ซื้อเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าบ่ได้ซื้อทุกอย่าง สาวหล้าซื้อตัวที่มันจำเป็นอีหลี สาวหล้าเฮ็ดเองบ่ได้ สาวหล้าจั่งซื้อเนาะทุกคนเนาะ คืออันนี้สาวหล้าก็เฮ็ดเองได้ ปลูกเองได้ ก็บ่จำเป็นต้องซื้อ มันก็ลดค่าใช้จ่ายเฮาไปได้แล้วเนาะทุกคน อยู่แบบใด อยู่ให้อยู่รอดก็คือแบบนี้แหละทุกคน สร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง ถ้าหากซื้อเขาเจ้า ห้วย หลายบาทเติบเด้อนี่ หากว่าซื้อเขาเจ้าเนาะ อันนี้เฮาบ่ได้ซื้อ เฮาปลูกเอง เฮาก็ได้กินยาวนำ ได้กินดนนำเนาะ คือนี่แหละ พอมันตัวน้อย เฮาก็บ่ได้เก็บมัน เฮาก็ปล่อยให้มันใหญ่ เฮาจึงเก็บเนาะทุกคน เพราะว่ามันบ่ได้บูดได้เน่าหั้นนะ มันมีแต่สิใหญ่ไปหน้า นี่แหละทุกคน นี่เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว งานกำลังเริ่มนะครับ ยกตู้ลงมาแล้วเนาะทุกคน มื้อแลงเฮาสิบรรเลงกันมื้อแลง ดาวเต้นประจำวง พ่อแพตตี้ พ่อพิงกี้ซาว วงแพตตี้พิงกี้ซาว <laughs> ดาวเต้น เย้ย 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 นั่งนี่ละได้ ปวด ตู้หนึ่ง เหลืออีกสามตู้เนาะทุกคน <laughs> โอ่งเอา เพิ่นบ่ได้ค้าน เออ ไปแบบขี้โคกเอาอ่ะ เอา ปล่อยลงดินเลยมาเนี่ย หัว ตู้ที่สองลงมาแล้วทุกคน ทั้งเบิดมันสี่ปากเนาะ
ถามบอกข้าขึ้นละ
ทั้งเบิดสี่ปาก พอจันไปยกน้ำให้น้องให้ลูก
ยกเอาน้ำในหน้าบ้านไป
อันนี้ power เนาะทุกคน เอาลงมาแต่สองปากนี่บ่
ลงมาเบิด เอามาเสร็จเลยมาเป่าเลย
การยกงานงานละล้านแล้วสิไปนำ
บ่
ค่ายกงานละล้าน ยาอะไรซะ
จ้างเขาบอกไอ้700,000เขายังถอยยาวแล้ว
อันนี้เป็นแท่ง power เนาะทุกคน เท่าใดก็จันแท่งนี่20,000 22,000นี่เนาะ
20,000
ฮะ
20,000
รวมทั้งขาสอบมาแล้วที่ว่ามันอันสอดเท่าใด20,000เนาะทุกคน แท่งนี่20,000 บาทเด้อ <laughs> เบิดน้ำมัน สุดลำโพงของพอแพตตี้นี่ก็เป็นแสนเนาะทุกคนเนาะ บ่เป็นหยัง ผัวมักเด้ซะ รางวัลของคนดีเนาะทุกคน มาแล้วหน่วยที่สาม เวลาเมาน่ะก็พากันยกขึ้นซอยเด้อ
เดี๋ยวเอานี้ปลากันเด้อ
เออบ่แม่นว่าเมาแล้วไปไผไปมันได้
ไปเมื่อบ่ได้ได้บ่
เออ ยามยังบ่ทันมาเมาลกยกลงมาอยู่ไวๆ ยามเมาเขาเมื่อไผเมื่อมันบ่ได้เด้อ
ชีวิตที่น้องหลานเนาะมั่งเขาไกลมาเขาไกลนอนในอันนั้นข้างเฮือนน่ะแอะแอะแอะ
บอกไว้นะก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้ว
อันนี้สุดท้ายเนาะทุกคน
เล่นว่าใหญ่มันใหญ่มันก็บ่ใหญ่
เลี้ยงจุกกินปลายังไงได้
เออปลาคอน นี่เลยแล้วปลาคอน
สิให้กินตัวเดียวนะบ่
เดียว
สิให้กินตัวเดียวนะ
ป้าน่ะก็บ่ได้ว่าป้าไอ้
เบิ่งแหน่ทุกคนคนน้อย คนน้อยก็มีซีนเด้อโห <laughs> เท่าลาปล่อยเลยมื้อนี้ มาเดี๋ยวสิอาบน้ำให้คนน้อยแล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็4 โมงกว่าแล้วเนาะทุกคน เตรียมพร้อมเนาะทุกคนนี่เอาลงมาครบไปแล้ว นี่เอาลงมาครบไปแล้ว เตรียมมันเลงเนาะเตรียมต่อก่อนพอไปตีต่อซ้ายต่ออีหยังก่อน ตอนนี้กำลังสิดฝุ่นเนาะทุกคนเนาะ เข้าดาวกันมาแรกเนาะทุกคนเนาะ
ช่วยยกตู้ขึ้นนะ
เด้เอาน้องชะดาถ้ายกจะอ่อยตู้
นี่ ยกซ้อนกันเลยเนาะ
เอาไหม ไม่มันคงมา
เตรียมความพร้อม ພະແນກຂອງກິນ.
ຫຼາຍມື້
ຫື?
ກິນຫຼາຍ.
ມື້ນີ້ກິນຫຼາຍເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ກິນເພື່ອປີໜ້າ ກິນຮອດປີໜ້າເລີຍມື້ນີ້. ກິນແຕ່ປີນີ້ຮອດປີໜ້າເລີຍ.
ເປັດຈັກຫຍັງຈັກປາ ຖືກກັນ.
ທັງເປັດທັງປາ.
ພໍ່ໄປເຈີ
ເຮັດຫຍັງ? ເປີດເອົາໃນກະເປົາແມ່ ອາຫານກໍມີແຫຼະ. ອາບນ້ຳທາແປ້ງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. <laughs> ຊິມີໃຜຈ້າງບໍ່ເດ້? ມີໃຜຈ້າງກໍຕິດຕໍ່ມາເດີ ເປັນກັນເອງ. ຕິດຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ທັງຊຸດນີ້ສາວຫຼ້າເບິດເງິນຊື້ປະມານແສນ ແສນນ້ອຍໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນລາງວັນຂອງຄົນຂະຫຍັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຊື້ໃຫ້ພໍ່ແພັດຕີ້ ເພິ່ນຢາກໄດ້ ເພິ່ນມັກກ່ຽວກັບລຳໂພງເນາະ ສາວຫຼ້າກໍເລີຍຈຳໃຈຕ້ອງຊື້ໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນ ແຕ່ຕະຫຼອດທີ່ຢູ່ນຳກັນມາ ພໍ່ແພັດຕີ້ເພິ່ນບໍ່ເຄີຍຫຼິ້ນ ບໍ່ເຄີຍກິນເນາະທຸກຄົນເນາະ ມີແຕ່ເກັບຢ່າງດຽວ ກໍເລີຍເປັນຂອງຂວັນໃຫ້ເພິ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ລາງວັນຄົນຂະຫຍັນຊິເວົ້າແລ້ວກະ ລາງວັນຄົນດີເນາະ ຊິເວົ້າແລ້ວກະ ໜັກ ຈັດໜັກຈັດເຕັມມື້ນີ້ ເຂົ້າດາວ.
ເອີ ເຂົ້າແລ້ວ ສຽບແໜ້ນໆໂລດ.
ວ່າປິດບັງຫົວໃຈ ຮຽງກັນລອງສອງກັບເຂົາຢູ່ເທິງສະຫວັນ.